เออไอ้พี่ขอยืมบัตรเครดิตหน่อยดิพอดีวงเงินของพี่เต็มอ่ะ
ทั้งหมดรวม สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
ถ้าแกไม่จำเป็นน่ะก็อย่ามีปัญหากับฝ่ายบัญชีเลย
ถ้าไปทวงนะ มีหวังโดนไล่ออกชัวร์
หรือว่าเราควรเอาเงินสองหมื่น แลกกับการให้เราได้ทำงานต่อที่นี่ดี อืมร้านนี้น่ากินนะอร่อยปะ
อร่อย อร่อย
อร่อยนะ
สวัสดีครับคุณฟ้าเดี๋ยวผมส่งรูปไปดูนะครับพนักงานทุกคนอะ happy มากเลยถ้าเกิดเราจัดงานเลี้ยงเดือนละครั้งแล้วก็พนักงานต้องชอบแน่เลยครับ ได้ครับ ครับผม
นี่บิลค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่ผู้ชายคนนู้นนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนนะต้องไปรับน้องสาวต่ออ่ะบ๊ายบาย
อันนี้มีค่าอาหารค่าน้ำแล้วก็ค่าคาราโอเกะชั้นบนทั้งหมดรวม สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
อืมเอาไปกำกับภาษีให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
หัวหน้าครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับพอดีต้องไปรับน้องสาว
โอเค
สวัสดีครับหัวหน้า
เฮ้ยไอ้ งานที่ให้ไปทำอ่ะพรุ่งนี้ทันไหมพอดีว่านัดลูกค้าไว้
พรุ่งนี้เลยเหรอครับหัวหน้า งานเพิ่งได้เมื่อวานเองนะครับ
รบกวนหน่อยนะพรุ่งนี้ ให้เสร็จก่อนเที่ยงทันไหม
ขอโทษนะคะพอดีบัตรเครดิตรูดไม่ผ่านสะดวกชำระเงินช่องทางอื่นไหมคะ
วงเงินเต็มอีกแล้ว ใบอื่นก็น่าจะเต็มมาด้วย เออไอ้พี่ขอยืมบัตรเครดิตหน่อยดิพอดีวงเงินของพี่เต็มอ่ะเดี๋ยวพี่เบิกบริษัทให้ รอบบัตรรอบใหม่น่าจะขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับแต่คือว่า
อืมเอามาเถอะหน้าเห็นไหมเขารออยู่
ครับ นี่ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เออไอ้ส่วนเรื่องงานอ่ะขอพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะ
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ดีมากพูดให้ง่ายแบบนี้สิ เอ้ากลับกันแล้วเหรอ
ค่ะ งั้นพวกหนูขอตัวกลับก่อนนะคะหัวหน้า
อืม
แล้วไอ้อะยังไม่กลับเหรอ
ไอเขาคุยงานกับพี่อยู่อ่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะบัตร
อืม เดี๋ยวพี่ทำเรื่องเบิกให้นะ ไปกลับได้แล้ว
ครับหัวหน้า
มะเดือ
จ๋าจ๋าคะพี่ปุ้ย ว่าว่าไงคะ
จะเอาไหมค่าน้ำมันอะมีทางด่วนแนบมาก็เขียนมาไม่ครบ
เอ่อเดี๋ยวยังไงหนูแก้ให้นะคะ
ทีหลังก็อย่าทำผิดอีกล่ะเดือดร้อนคนอื่นที่ต้องมารอ
หนูขอโทษด้วยนะคะ ดุจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า
ว่าไง
เรื่องบัตรเครดิตของผมตัดยอดไปแล้วนะครับมีแค่ค่าอาหารของเราที่กินไปสิ้นเดือนก่อน หัวหน้าทำเรื่องเบิกให้ผมแล้วใช่ไหมครับ
เออ พี่ลืมไปเลยอ่ะแล้วบัตรของแกตัดยอดวันไหนนะ
วันที่ยี่สิบห้าครับ
วันที่ยี่สิบห้าหรอ น่าจะทันอยู่ทำไมแกไม่เตือนพี่วะ
ผมก็นึกว่าหัวหน้าจะไม่ลืมอะครับ
นั่นน่ะสิ งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปคุยงานกับลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวกลับมาแล้วอ่ะทำเรื่องค่าเบิกน้ำมันแล้วก็ค่าอาหารของแกด้วยเลย
ครับหัวหน้า
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ
พี่ปุ้ยคะ ทำไมค่ามันหนูยังได้ไม่ครบคะ
ก็ครบนี่
แล้วค่าทางด่วนล่ะคะ
ฉันบอกแล้วไงว่ายอดจะเข้าตามไปทีหลังอีกสิบนาทีเดี๋ยวก็ความก็เข้าแล้ว
อ๋อหนูลืมไปค่ะขอโทษนะคะ
เป็นไงล่ะทีหลังก็ถามฉันก่อนจะได้ไม่ต้องถูกด่า
ก็ฉันลืมอ่ะ
ถ้าแกไม่จำเป็นน่ะก็อย่ามีปัญหากับฝ่ายบัญชีเลยดุมาก
ต่อไปฉันจะระวังนะแต่เรื่องแค่นี้เองดุจัง
ก็ธรรมดาแหละถ้าเขาไม่เข้มงวดอ่ะเขาก็ทำงานแผนกนี้ไม่ได้
อืมว่าไงไอ้
หัวหน้ายังไม่ทำเบิกยอดค่าอาหารให้ผมเลยเหรอครับยอดยังไม่เข้าเลย
อ๋อ ใช่ พี่ส่งช้าไปหน่อยอ่ะ มันน่าจะตัดยอดเดือนหน้า
เดือนหน้าเลยเหรอครับ แล้วผมจะทำยังไงอ่ะ จะถึงกำหนดจ่ายแล้วด้วย
แกก็จ่ายวงเงินขั้นต่ำไปก่อนสิ
แต่มันมีดอกเบี้ยนะครับหัวหน้า และผมก็จะเสียเครดิตไปด้วย
เออน่าพี่บอกอยู่ว่าทำเรื่องเบิกไปแล้ว อย่าเซาซีได้ไหม
ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปตามจากปุ้ยก็ได้
เฮ้ย อย่าทำแบบนั้นสิ เดี๋ยวก็โดนปุ้ยว่าเอาหรอก และจะทำให้พี่ดูไม่ดีด้วย หาว่าติดเงินลูกน้อง
แต่หัวหน้าทำเรื่องให้ผมแล้วจริงๆใช่ไหมครับ
ทำแล้วสิ นี่แกคิดว่าพี่จะโกหกแกเหรอ
เปล่าครับ ผมแค่มาถามดู
เออ แล้วแกก็ไม่ต้องไปเรื่องไอ้ปุ้ยมันนะ แล้วถ้ามันมาด่าพี่ แกก็เตรียมตัวไว้ได้เลย
ครับ
ไอ้แกทำงานผิดแบบเนี้ยหัวหน้าโกรธมากเลยนะ
ผิดตรงไหนอะมาเดือ
ก็หัวหน้าสั่งไซส์สี่สิบสี่แต่แกดันเบิกไซส์สี่สิบเจ็ดมาให้เขาไง
เฮ้ย แต่เราจำได้นะว่าหัวหน้าบอกไซส์สี่สิบเจ็ดจริงๆ
ไม่รู้สิก็หัวหน้าฝากมาบอกแกแบบนี้ ท่าทางน่าจะโกรธจัดด้วยแหละ
เออมาเดือขอถามหน่อยสิ บัตรเครดิตอะถ้ายอดมันเยอะ เราแบ่งจ่ายโดยไม่ใช่ขั้นต่ำได้ไหม
ได้สิ สมมุติเรามีเงินอยู่สามหมื่นขั้นต่ำห้าพันเราก็แบ่งจ่ายหมื่นหนึ่งได้ แต่เช็คดอกดูดีๆด้วยนะ แล้วก็จดไว้ด้วย
เอ้า ไหนเธอบอกว่าเปิดบัตรเครดิตไว้เฉยๆ แล้วทำไมถึงมียอดบัตรเครดิตละไอซ์
คืองานกินเลี้ยงเดือนก่อนอะหัวหน้าใช้บัตรฉันจ่าย
จริงเหรอ นี่หัวหน้าเอาบัตรแกไปใช้จริงๆเหรอ
ใช่ นี่ก็จะสองเดือนแล้วนะ เดือนก่อนเราจ่ายขั้นต่ำไป นี่รอบใหม่มา เราก็เห็นว่าที่จ่ายไปเดือนก่อนอะหักไปแค่ไม่กี่บาทเองนะ
แสดงว่าเดือนก่อนอะจ่ายดอกเบี้ยไปสินะ
ใช่ เราไม่อยากจ่ายดอกเยอะอะอยากปิดสักที แต่หัวหน้าก็ไม่ยอมให้เรา บอกว่าทำเรื่องเบิกไว้แล้ว แล้วก็ไม่ให้เราไปซอซีกับบัญชีด้วย
ฉันว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ แล้ววันนั้นน่ะจ่ายไปกี่บาทล่ะ
ก็สองหมื่นสี่อ่ะ เต็มวงเงินเลย
เอายังไงล่ะไอซ์ทีเนี้ย ถ้าไปทวงนะ มีหวังโดนไล่ออกชัวร์เขาเป็นคนสนิทของท่านประธานด้วยนะ
คือเราอยากทำงานที่นี่ต่ออ่ะ มันลงตัวทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็คิดอยู่อ่ะว่าจะทำยังไงดี หรือว่าเราควรเอาเงินสองหมื่น แลกกับการให้เราได้ทำงานต่อที่นี่ดี
คุณไนท์ทำไมคุณทำไม่ถึง เค พี ไอ ที่ผมตั้งไว้
แต่เดือนที่แล้วหัวหน้าบอกยอดสี่แสนนะครับ
นั่นมาของเดือนที่แล้วแต่เดือนนี้ผมจะเอายอดแปดแสนนี่ก็ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วทำไมถึงได้แค่สามแสน ถ้าขืนคุณจะเป็นแบบนี้อยู่ผมก็ต้องพิจารณาการทำงานของคุณแล้วนะ
นี่มันจงใจบีบกันชัดๆ
แล้วแกจะทำยังไงต่อดีล่ะ
เราไม่ยอมแพ้หรอกนะเรื่องนี้เราไม่ได้ผิดซะหน่อย
ไอ้ใจเย็นๆก่อนรอหัวหน้าเขาเย็นลงแกค่อยไปคุยกับเขาก็ได้
เนอะนี่ก็เที่ยงละไปกินข้าวกัน
พวกแกไปกินเถอะฉันเพิ่งแบ่งจ่ายบัตรเครดิตไปอ่ะเงินเหลือไม่เท่าไหร่อยากประหยัดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราซื้อให้ไอก็ได้ปะพวกเราไปกัน
หัวหน้าครับผมเดือดร้อนจริงๆทำเรื่องเบิกให้ผมเลยนะครับ
เบิกอะไรอย่ามาพูดแบบนี้แกมีหลักฐานเหรอเพราะพี่ใช้บัตรของแก
หัวหน้าจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับผมเดือดร้อนจริงๆ
ถ้าแกยังมาวุ่นวายและเซาซีไม่เลิกอ่ะแกได้เดือดร้อนแน่ไอ้
ไอ้ต้องแย่แน่ๆเลยอะแกมีเรื่องกับหัวหน้าแบบเนี้ย
จริงหัวหน้าติดเงินไอ้ไง
จะทำมันกันดีอ่ะแบบนี้ไอแย่แน่เลยอ่ะ
พี่ปุ้ยคะ
ส่งช้านะเนี่ย เวลาเลยไปตั้งยี่สิบนาที
ขอโทษค่ะ
นี่มันหมายความว่าไง อธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่จริงเหรอคุณปุ้ย
จริงค่ะคุณฟ้าปุ้ยถามทั้งสามคนแล้วทุกคนพูดเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่เอาเรื่องนี้มารายงานฉันเอง
พนักงานเห็นว่าคุณกิตเป็นคนสนิทของท่านประธานค่ะอีกอย่างไอก็โดนห้ามไว้ด้วยคนอื่นก็ไม่กล้ามาพูดกับปุ้ยสงสัยคิดว่าปุ้ยดุไปอะค่ะ
คุณตรวจสอบมาแล้วใช่ไหมว่าทั้งสามคนพูดจริง
คืองี้ค่ะคุณฟ้าตามเอกสารที่ปุ้ยให้ดูเลย
หุยทุกคนเงินเดือนเข้าแล้วนะ
เฮ้ยจริงดิแล้วแกทำไมได้เงินมาเพิ่มห้าพันล่ะ
จริงด้วย ฉันก็ได้
ปุ้ย ทำไมเงินเดือนฉันเข้าแค่ห้าบาทเล่นอะไรกันอยู่
ปุ้ยก็ทำตามยอดที่เบิกมาค่ะใครได้เท่าไหร่ก็แสดงว่าเบิกมาเท่านั้น
เงินเดือนมันก็เข้าเหมือนกันทุกเดือนไม่ใช่หรอแต่ทำไมเดือนนี้เข้าแค่ห้าบาทหรือจะตามมาอีกที
ไม่มีแล้วค่ะระบบแจ้งว่าทุกคนได้เงินครบแล้ว
แล้วทำไมฉันถึงได้แค่นี้คนอื่นได้ครบไหมแล้วได้คนละเท่าไหร่
ทุกคนได้ครบแล้ว ยอดครบแล้วยังจะสงสัยอะไรอีก
ไอ
เหยียดแก้ตัว ฉันมีหลักฐานหมดแล้วเธอให้ไอซ์จ่ายค่าอาหารก่อนแล้วเบิกเงินมาใช้เองเท่ากับเธอโกงทั้งไอซ์และบริษัท
แต่แต่ แต่ผมไม่ได้เอาเงินไอซ์ไปนะครับไหนล่ะหลักฐาน
ฉันไปตรวจสอบจากร้านอาหารมาแล้วมียอดตัดจากบัตรไอจริงตรวจสอบได้ไม่ยาก
เธอทำแบบนี้เข้าข่ายฉ้อโกงเพื่อนร่วมงานและยักยอกทรัพย์ โทษฐานคือไล่ออกและดำเนินคดี
คุณฟ้าครับไล่ผมออกก็ได้นะครับแต่อย่าส่งดำเนินคดีเลยถือว่าผมขอนะครับ นะครับ
ไปขอโทษไอ้นู่นแล้วถามไอ้เลยว่าจะให้อยู่ต่อไหม
ไอ้ ยกโทษให้พี่เถอะนะ
ไอ้ตอบช้าไม่ทันใจเลยงั้นฉันเลือกเองไล่ออก
คุณฟ้าคุณก็หักเงินผมไปแล้วอ่ะผมไม่อยากมีคดีติดตัวอย่าเอาเรื่องผมเลยนะ
เขาไม่ได้หักเงินนะเขาเอาเงินคืนพูดอะไรให้มันถูกด้วย
มาเดือเรียกตำรวจได้เลย ไอ้เธอเตรียมหลักฐานของเธอไว้นะ ส่วนเธอกิจไปนอนรอหมายศาลที่บ้านได้เลย
อย่าเลยนะครับผมขอร้อง
จะออกไปดีๆหรือจะให้ลากออกไป
ขอบคุณนะครับคุณฟ้าที่ช่วยผม
ทำไมเธอไม่รู้จักปกป้องสิทธิ์ตัวเองบ้าง ทีหลังก็รายงานฉันตรงๆ
ถึงฉันจะดุอะแต่ฉันก็ไม่ได้ไร้เหตุผล เรื่องทั้งหมดที่ไปถึงคุณฟ้า ฉันเป็นคนรายงานเอง บางนา มาเดือ แล้วก็แป้ง เป็นคนส่งคำร้องมาหาฉัน บอกให้หักเงินพวกเขาคนละสามพันเพื่อเข้าบัญชีเธอ คุณฟ้าเห็นว่าพวกเธอมีน้ำใจต่อเพื่อน แล้วก็เข้าใจที่เธอไม่เอาเรื่องกับหัวหน้า ส่วนเงินห้าพันอ่ะ เขาให้พิเศษนะ แล้วก็ไอซ์ได้บัตรคืนไป แล้วก็ชดเชยตามที่เห็นนั่นแหละ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ
แล้วต่อไปก็ไม่ต้องกลัวนะ รายงานฉันกับปุ้ยได้เลย
ก็พี่ปุ้ยเขาดุอะค่ะ
แล้วถ้าฉันไม่ดุอ่ะ พวกเธอจะกลัวกันไหมล่ะ ขอโทษนะที่ดุอ่ะ